ผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่วัดป่าพลานเพชรทราบข่าวว่าอาจารย์สมเพชรท่านมาเตรียมงานนะช่วยพระนะครับที่จะวันเข้าพรรษานะครับ ก็ได้มาเจออาจารย์สมเพชรอยู่ที่นี่เลยนะครับหลังจากที่แล้วนะครับหลวงปู่ขังปลาไว้3ตัวให้ขังไว้3ตัว แล้วได้ปลา4ตัวขังไว้3แล้วก็เลยถ้าใครตี ปริศนาถูกก็เข้าเต็มๆถ้าใครตีไม่ถูกก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปตาม อาจารย์เห็นนั่งอยู่หน้า ปู่ศรีสุโธนะครับหน้าหลวงปู่สวง โอ้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณทิพย์พันธ์
โอ้โห ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
งวดที่แล้วทำไม ปริศนาหลวงปู่พลาดอีกแล้ว
ครับมัน เราคิดไม่ถึงนะครับเพราะว่า หลวงปู่ให้ผมเอาปลาไปขังไว้3 ตัวเนี่ย คือผมเนี่ยเป็นฆราวาสแล้วนะครับผมไม่ได้คิดตรงนี้นะครับถ้าผมเป็น
ครับ
ผู้ชายเนาะ
ครับ
ผมเป็นคนเอาไปขังเนี่ยเป็น6อยู่แล้วนะครับผู้ชายเป็น6 อยู่แล้วผมว่าแปลว่าเอ๊ะหลวงเอาใส่หลวงปู่ดีกว่าหลวงปู่เป็น9ผมก็เลยใส่เป็นหลวงปู่นะครับให้เอาขังไว้3
เป็น 6อยู่แล้วอ๋อ
ตัว นะครับถ้า ผม เข้าใจว่าตัวของผมเนี่ย เอาไปหลวงปู่ให้ผมไปขังเนี่ยคือหลวงปู่มาเพ่งเล็งอยู่ที่ผมนี่แหละ
ครับ
มันก็คงเป็นไปไหนไม่ได้ครับ
แต่6กับ 9ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
นี่ดูอาจารย์เขียนงวดที่แล้วให้ดูนิดนึงนะครับนี่คือ
ครับนี่งวดที่แล้วเนาะ
ที่ว่าเป็นก็คือ 3
เนี่ย 3 ตัวเนี่ยไอ้9นี้ผมเข้าใจว่า ต้องเป็นหลวงปู่เลยเอาหลวงปู่มาใส่ละ ก็เลยเอา9มาใส่นะครับ
แต่ลืมไปว่าหลวงปู่อาจจะกลับหัวได้นะครับของเราคุยตลอดนะครับ9กับ6ส่วนมากจะเป็นตัวเดียวกัน
ครับปริศนาคือหลวงปู่ให้ผมเอาไปขังหมายถึงว่าผมเนี่ยมันเป็น 6นะครับให้ผมไปขังไว้3
ครั้ง ครับ
ตัว ผมเอาไปปล่อยตัวหนึ่งให้เอาไปขังไว้3 ตัวผมก็เลยโอ้พอมันเป็นเช่นนี้ มึงโง่จริงๆวันนี้หลวงปู่ถึงเอามีดเอา
ทุกงวดนะตั้งแต่อาจารย์ออกมานี่คือเข้าทุกงวดเลยนะครับตั้งแต่
ครับครับเข้าทุกงวดครับ
ไทยทำมาเข้าทุกงวดแต่เราตีปริศนาไม่เป็นเฉยๆ
ครับ แล้วหลวงปู่ก็ให้อดเพลิง ดับเพลิง พอเผา ปืนจุดไฟให้หลวงปู่แล้วก็ หลวงปู่ หักเองเลยนะครับกล้วย ดึงกล้วยออกจาก หวีบนนะฮะดึงออกดึงออกดึงออก8 ลูก ครับแล้วก็ให้ผมอีก
3
3 ให้ผมโยนเข้ากองไฟอีก
ก็เลย
ผมก็เลยหมายถึงว่ากล้วยที่อยู่ในกองไฟนั้นครั้งแรก8นะฮะ
ครับอ๋อ
ครั้งที่2ผมโยนเข้าไปอีก3หลวงปู่ให้ผมโยนเข้าไปอีก3ก็เป็น
8 3
ครับ
โอ้ 3กับ8ตัวเดียวกันด้วย FC นะอันนี้คือเลขหลวงปู่นี่จะ8กับ3ตัวเดียวกันก็มีนะครับ
ครับส่วนมากจะเป็นเช่นนั้น
แต่คงไม่มาละมั้ง88เนาะ
<laughs> ไม่มั่นใจแล้วฮะ
ไม่มั่นใจนะครับว่าหลวงปู่ ให้ปริศนาอย่างนี้ก็ยากเนาะ
ครับ
FC ลองดูได้นะครับปริศนาเข้าทุกงวดนะตั้งแต่อาจารย์ออกมานี่คือเข้าทุกงวดเลยนะครับตั้งแต่
ครับครับเข้าทุกงวดครับ
ไทยทำมาเข้าทุกงวดแต่เราตีปริศนาไม่เป็นเฉยๆขนาด6
ครับ
6 3ยัง93ยังตีไม่ได้เลย <laughs> แค่กลับหัวกลับหางยังไม่ได้เลยครับ
นะแต่งวดที่แล้วก็86นะฮะก็งวดก่อนนู้นนะฮะ86ก็เป็น89ไป
ครับเนาะ
งวดนี้มา39ก็เป็น36ไป <laughs> กลับไปกลับมาเนาะ
แต่งว ดนี้ก็83
ครับ
จะเป็น88ไปบ่เนี่ย
ไม่มั่นใจฮะ
เบิ้ล ไม่มั่นใจนี่ก็
นะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็05 053อาจจะเป็น058อ่ะลองดู FC นะเป็นแนวทางใคร
ครับครับ
ตีความ ใครตีปริศนาหลวงปู่ได้ก็ถือว่าผู้นั้นผู้โชคดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับถือว่าเป็นโชคเนาะ
ครับ
ครับประมาณนี้แหละครับได้มาประมาณนี้ครับ
อ่ะ ขอบคุณอาจารย์มากครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับครับให้ผมอีก
3
3 ให้ผมโยนเข้ากองไฟอีก
ก็เลย
ผมก็เลยหมายถึงว่ากล้วยที่อยู่ในกองไฟนั้นครั้งแรก8นะฮะ
ครับอ๋อ
ครั้งที่2ผมโยนเข้าไปอีก3หลวงปู่ให้ผมโยนเข้าไปอีก3ก็เป็น
83
ครับ
โอ้3กับ8ตัวเดียวกันด้วย FC นะอันนี้คือเลขหลวงปู่นี่จะ8กับ3ตัวเดียวกันก็มีนะครับ
ครับส่วนมากจะเป็นเช่นนั้น
แต่คงไม่มาละมั้ง88เนาะ
<laughs> ไม่มั่นใจแล้วฮะ
ไม่มั่นใจนะครับว่าหลวงปู่ ให้ปริศนาอย่างนี้ก็ยากเนาะ
ครับ
FC ลองดูด้วยนะครับปริศนาเข้านาน6 6 3ยัง93ยังตีไม่ได้เลย <laughs> แค่กลับหัวกลับหางยังไม่ได้เลยครับ
นะ แต่งวดที่แล้วก็86นะฮะก็งวดก่อนนู้นนะฮะ86ก็เป็น89ไป
ครับเนาะ
งวดนี้มา39ก็เป็น36ไป <laughs> กลับไปกลับมาเนาะ
แต่ง วดนี้ก็83
ครับ
จะเป็น88ไปบ่เนี่ย
ไม่มั่นใจฮะ
เบิ้ล ไม่มั่นใจนี่ก็
นะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็05 053อาจจะเป็น058อ่ะลองดู FC นะเป็นแนวทางใคร
ครับครับ
ตีความ ใครตีปริศนาหลวงปู่ได้ก็ถือว่าผู้นั้นผู้โชคดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับถือว่าเป็นโชคเนาะ
ครับ
หลวงปู่ก็โยนเข้ากองไฟ นะครับ แล้วก็อีก สักพักหนึ่งหลวงปู่ก็ดึงออกมาอีกสามลูกแล้วก็ให้ผมตัวนี้ให้ผมเป็นคนโยนเข้ากองไฟ หลวงปู่ไม่ได้โยน นะฮะ ผมก็คิดว่า เป็นปริศนาของหลวงปู่นะฮะกล้วย มันก็ยังมองได้เป็นสองแง่สองง่าม
ค่ะ
แต่ ถ้าหากว่ามาอย่างนี้นะครับต่องวดอย่างนี้เนี่ย ส่วนมากจะไม่พลาดแต่เพียงแค่ว่า
อืม
เราจะตีได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ที่ผมตีไว้มันก็ ผมก็เดาๆเอาอะนะครับอย่าไปเชื่อผมมากนะ <laughs> แต่เอาเป็นปริศนาของหลวงปู่นะดีที่สุดแล้วครับ ที่ผมตีไว้มันก็จะผมตีไว้อย่างนี้นะครับว่า หลวงปู่มาตีหัวผมสามครั้งนะครับ ผมก็ตีเป็นอย่างนี้เลยครับ นะครับแล้วก็ เอากล้วยไปเผา8 ลูกใน หลวงปู่โยนไปนะครับผมก็ยังตีเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ผมก็ยังตีเป็นอย่างนี้อยู่ นะ
053กับ83
ครับ ผม ตอนผมตีผมจะตีไม่ค่อยแม่นนะครับ
ค่ะ
แล้วหลวงปู่ก็มาจะให้เป็นปริศนาไม่เคยเขียนเลขให้เลยเป็นตัวไม่เขียนให้เลย จะเขียนเป็นอย่างนี้ จะเป็นปริศนาให้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ก็ให้ FC ช่วยตีช่วยแปลเอานะคะ
ครับ
FC ท่านใดที่ตีเป็นตีแม่นนะคะ ปริศนาของหลวงปู่ คือปู่จะให้เป็นปริศนาตลอดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับให้ปริศนาคือเจอท่านครั้งแรกผมเข้าไปกราบ หลวงปู่ก็เอาไม้เรียวตีหัวผม3 ครั้ง
อืม
เอาไม้เรียวตีหัวผมตีเบาๆนะครับไม่ได้ตีแรง แล้วก็ บอกให้ผมไปตัดกล้วย ทีแรกผมก็ไม่เห็นแล้วในกล้วยว่ามันอยู่ตรงไหนแต่หลวงปู่ก็ชี้ไปนู่นตะมก
อืม
ผมก็เดินไปครับก็ไปเห็นกล้วยอยู่เครือผมก็ตัดมาแล้วมาถวายท่านเลย
อืม
แล้วท่านก็ให้นับ ผมก็นับดูมันมี5 หวีครับกล้วยเครือนั้นแหละมันไม่เยอะ แต่ว่ามันก็ลูกใหญ่อยู่
อืม
แล้วจากนั้นหลวงปู่ก็ให้ผมก่อไฟ นะก่อไฟแล้วหลวงปู่ก็ดึงออกมา8 ลูก
อืม
ดึงกล้วยออกจากเครือนะฮะ
ค่ะ
มา8 ลูกแล้วก็เอาโยนเข้ากองไฟ ครับ ก็สักพักหนึ่งนะก็นั่งเฉยอยู่นั่งเฉยอยู่ ผมก็ยังไม่กล้าถามอะไรท่านมากนะครับ ท่านก็ดึงออกมาอีก3 ลูกครับ ดึงออกมาอีก3 ลูกแล้วก็โยนให้ผม ให้ผมโยนเข้ากองไฟ นี่เนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นปริศนาอยู่ นะครับก็เลย แล้วแต่ว่าใครมีวาสนาเนาะ
ค่ะ
แต่ก็อย่างนี้มัน อย่าง หลายครั้งที่ผ่านมานะครับมันจะเป็นตัวกลับ
เป็นกลับ
<laughs> จะเป็นตัวกลับนะฮะ แล้วก็
6 กับ 9ประมาณนี้นะคะเนาะ
ครับ
9เป็น6 6เป็น9
6เป็น9 9เป็น6อย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่หลวงปู่ก็พยายามช่วยนะครับแต่ผมโง่เอง
ค่ะ
คงจะโง่นั่นแหละหลวงปู่ถึงเอาไม้เรียวตีหัว นะครับ
เพราะว่าปู่ก็ไม่ได้ให้เป็นตัวอยู่แล้วนะคะเนาะเขาให้เป็นปริศนาให้เราตีให้ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับ
แต่เราตีไม่ได้
วันนี้ผมได้ ขึ้นมาที่วัดพระลานเพชรนะครับเพราะเนื่องจากมันเป็นวันใกล้จะเข้าพรรษา นะครับเตรียม พระสงฆ์องค์เณรก็เตรียมเข้าพรรษากัน
อืม
นะครับก็มาดูสถานที่มาเตรียม ก็ปีนี้ เราก็จะร่วมกันทอดกฐินที่นี่นะครับโดยที่ท่านนายก จาก กรุงเทพนะครับ บางกุวัดนะครับท่านก็ ตั้งใจเป็นเจ้าภาพทอดกฐินแต่ก็ขอเป็นกฐินสามัคคี นะครับเนื่องจากว่าเราจะสร้างกำแพงแก้วให้แล้วเสร็จ นะครับ ก็อยากจะให้ FC ได้นะครับเพื่อจะได้มีบุญวาสนาได้ร่วมบุญกัน นะครับเพราะว่ากำแพงแก้วของอุโบสถหลวงปู่นี่ก็ต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมากนะครับ ผมก็ อยากจะให้ FC ทุกคนมีโชค
ค่ะ
ก็ขออ้อนวอนขอหลวงปู่ทุกวัน สวดมนต์สวดธรรมให้ทุกวันถ้าไม่สวดวันไหนนี่ ที่บ้านนะจะตึงตังตึงตังฮะ
อืม
<laughs> นอนไม่ได้ครับผมต้องสวดครับยังไงเหนื่อยขนาดไหนง่วงขนาดไหนก็ต้องสวด ท่านก็คงจะดัดสันดานอยู่ <laughs> ครับก็ไม่เป็นไรครับเพื่อความ เป็น โชคดีนะฮะเพื่อให้ FC ได้ มีวาสนา มีเงินมีทองกันได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันเป็นสิริมงคลชีวิต ครับก็ขอขอบคุณแอดมินทุกคนนะครับทั้ง พิพันธ์ Channel ทั้งขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ทั้งมณี Channel นะครับที่ได้ติดตามนะครับก็ ยินดีนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันก็จะ
ตามอีกรอบหนึ่งนะอาจารย์โค้งสุดท้าย
ตามอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะยังไงเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้มาประมาณนี้แหละ
ต่องวดเลยอาจารย์เนี่ย
ประมาณนี้ต่องวดครับ
ต่องวดเลยฝันต่องวด
หลวงปู่ให้มาต่องวดก็ประมาณนี้แหละครับ ตอนทีแรก จริงๆแล้วเนี่ยความจริง หลวงปู่ก็ไม่อยากให้เขียนเราไม่ชอบเขียน
อืม
นะครับว่าหลวงปู่ก็จะทำให้ดู เหมือนกับเราเข้าไปกราบหลวงปู่ไปขอโชคขอลาภหลวงปู่ก็ จะ ไม่เขียนนะฮะก็จะทำนั่นทำนี่ให้พวกเราดูแล้วพวกเราก็ตีเอา
ค่ะ
นะครับจนจับทางได้ฮะตอนนี้เรายังจับทางหลวงปู่ไม่ได้ก็ยังคาราคาซังอยู่ยังผิดบ้างถูกบ้างอยู่เนาะ
ค่ะ
2-3 งวดมาก็ยังพอ คนไหนมีโชคก็ได้คนไหนไม่มีโชคก็ ยังไม่ได้เนาะก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็เพราะว่าเรา อยู่กับ วาสนา เราอยู่กับ ความเชื่อพอพวกเราเชื่ออย่างนี้แล้วก็เราศรัทธาในหลวงปู่อยู่แล้วนะครับก็ขออนุญาตหลวงปู่นะครับเพราะว่า ลูกหลาน เรียกว่า บึกเนาะ ไม่ค่อยจะมี สมองไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ค่ะ
ครับ